โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับช่องอาเหลียงครับผมวันนี้อยู่ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับผมก็วันนี้มาทำอะไรวันนี้มันมีงานคืนพุธนะครับผมถามว่าเราได้ไปไหมเราไม่ได้เข้าไปหรอกแต่ว่ามันมีของกินไงช่องเรามันช่องของกินอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าเราจะมีอะไรกินบ้างครับในงานคืนพุธครับผมไป
อย่าลืมมากินทาไก่ยากิกันนะครับ
ชุดครับ
สองชุดนะคะร้อยแปดสิบค่ะ
ตอนนี้ก็ได้คิวของทากายากิมาแล้วเนาะก็รอเขาเรียกคิวอันนี้คิวหกสิบสามก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังต่อคิวลูกชิ้นจ็อบมาร์ทอยู่ครับผมก็อยู่ฝั่งนู้น ก็เดี๋ยวไปกินอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมารอเขาเรียกอ่าทากายากิเนาะไป หนึ่งสองสามพี่จ๊อบขายของนะครับ
ลูกชิ้นหมูครับลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อนะครับจ๊อบมานะครับบางคำถ้าโชคดีอาจได้เป็นหมูนะครับบางคำอาจเป็นแป้ง
อ่า รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากแบบอร่อยสุดๆไปเลย
โอเคก็ได้มาแล้วครับผมกับอ่าลูกชิ้นจ็อบมาร์ทนะครับผมมีลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อเนาะเดี๋ยวเราลองกิน ลูกชิ้นหมูกันดีกว่า ร้อนๆเลย น้ำจิ้มอร่อยดีนะเผ็ดกำลังดีอะสำหรับผมนะแต่ว่าถ้าคนกินเผ็ดไม่ได้ก็ อาจจะเผ็ดหน่อย มาเรามาลองลูกชิ้นเนื้อบ้างดีกว่านี่ลูกชิ้นเนื้อ โอเคนะอร่อยดี เหมาะกับกินเล่นอ่ะกินเล่นรอรอทาไก่ได้ก็เดี๋ยวมีร้านอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะกินต่อ
เอาเอาช้อนสั้นช้อนยาว
เอาช้อนช้อนสั้นดีกว่า
ช้อนสั้นนี่ได้เลยช้อนสั้น
เออดี มาก็มาถึงแล้วครับผมกับนี่ ทากายากิครับ นี่ก็จะมีหนังไก่มีหอมเจียวแล้วก็มีตัวทาโกะของเขาเนาะเป็นทาไก่ของเขาเนาะ หนังไก่โดนลมไปหน่อย นี่ลองตัวหลักของเขานะ
ถามพี่สตาฟหรือว่าเดินไปที่ด้าน ก็ได้นะเป็นจุดหน่วยปฐมพยาบาล
ไม่ใช่อร่อยชิ้น
ตรงไหน อยู่ด้านหลังถัดไปจากจุดหน่วย
ไอ้คำแรกอะที่มันไม่ชัดอะเพราะมันเป็นข้าวเหนียวเว้ยตัวของตัวของมันจริงๆอะอยู่ด้านใต้นี่ข้าวเหนียวข้างล่างตรงเนี้ยนี่ครับผม ตัวทาไก่นะ
คือตอนนี้มอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายมือของดิฉัน
อืม
จอดอยู่ใครที่
อ่าถูกต้องฉะนั้นบอกที่นะอยากกินสิ่งสำคัญ
ง่ายๆตรงนี้มันก็จะเป็นแบบมีข้าวอยู่ข้างในเนาะแล้วก็เป็นหนังไก่แล้วก็มีไก่เนาะแล้วก็มีหอมเจียวโรย อร่อยดิ
ใช่แล้วนะสามารถหยิบเก้าอี้จากตรงนี้เนี่ยไปนั่งได้ตามสบายใจเลยเยอะมากจริงๆดู
งั้นเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับผม โอเคหลังจากที่กินทากายากิหมดไปแล้วเราไปเดินหาของกินต่อดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มอีกอ่ะมีตรงนี้
ในช่วงเวลาบ่ายสอง
ก็เปิด
มีไข่เบิกเนตร
ไว้ว่า
ไข่เบิกเนตรพี่จุ้ยค่ะ
ไข่พี่จุ้ยนะครับ
ไข่พี่จุ้ยค่ะ
โอเคครับชุดเท่าไหร่เอ่ย
ชุดละห้าสิบเก้าค่ะโรยปูอัดเป็นหกสิบเก้าค่ะ
เอาเป็นชุดห้าสิบเก้าดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
เราจัดระเบียบที่บอกกันไว้อีกหนึ่งช่วงใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับต่อไปครับผมที่ไปมานี่คือไข่พี่จุ้ยนี่ก็เมื่อกี้หลังจากที่เราซื้อแล้วก็เราไปดูดวงมาแล้วเราไม่ได้กินไข่พี่จุ้ยสักทีอุ้ยไข่พี่จุ้ยเยอะมากเสียบไม่ติดเลย นี่ดูไข่พี่จุ้ย อืม เสียบไม่ติดเลยไข่พี่จุ้ยน่ะ อืม เยิ้มๆเลยมันก็เดี๋ยวขอกินต่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูต่อไปเป็นอะไรฮะ อืม แล้วผมก็หลังจากที่กิน ทั้งทากายากิกิน ลูกชิ้นของพี่พี่จ๊อบกินน้ำไปแล้วแล้วก็ยังมีกินไข่ของพี่จุ้ยไข่นกกระทาพี่จุ้ยครับนี่ก็ถึงคิวของนี่นะฮะ อันนี้เป็นเกี๊ยว เกี๊ยวหมูพี่เจงก็จะมีเกี๊ยวประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวเจ็ดตัวเนี่ยครับแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่าใช่เป็นทรงแบบคล้ายๆซีฟู้ดนะครับผมมีกระเทียมเจียวมาให้ด้วยก็จะโรย เรามาลองกินกันดีกว่า จุ่มน้ำจิ้มเข้าไป อันนี้เนื่องจากเราซื้อมานานแล้วเนาะมันก็จะแบบไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วแต่ว่ามันยังนุ่มอยู่นะแล้วก็เคี้ยวกลืนง่ายมากแบบไม่ต้องเคี้ยวเลยน้ำจิ้มน่ะดูเหมือนจะเผ็ดนะแต่ว่าด้วยเป็นร้านพี่เจงเหรอมั้งมันก็เลยไม่เผ็ดนี่กินอีกชิ้นหนึ่ง นี่ อืม เป็นซีฟู้ดที่ไม่เผ็ดเนาะอ่ะแล้วก็อีกร้านหนึ่งที่เป็นรอมาก็จะเป็นนี่ครับผมกะเพราเสือป่า เป็นร้านที่อ่าเป็นบูธของพี่หลุยนะกะเพราก็เป็นนี้อันนี้เป็นกะเพราไก่นะซึ่งเขาบอกว่ากะเพราร้านนี้เนี่ยเด็ดใช้ได้เลย อุ้ยกะเพราที่นี่แบบใส่พริกไทยสดด้วยนะดูแล้วน่าจะเผ็ดเลยอะ อืม เผ็ดรสชาติกะเพราเข้มข้นอาจจะแบบว่าไม่ได้เผ็ดแบบมากแต่ว่ามันมันจะมาเรื่อยๆเนาะเพราะที่นี่ใส่ทั้งใบมะกรูดใส่ทั้งไทยสดเนาะใบกะเพราแล้วก็พริกนะ อืม นี่ขอลองไก่หน่อยไก่กับข้าวนะ ถ้าติดก็น่าจะเป็นแบบว่าติดติดเค็มไปนิดนึงเผ็ดเผ็ดนี่ก็เผ็ดนะคนไม่กินเผ็ดนี่ผมว่าน่าจะร้องอยู่ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันนะ โอเคก็จบแล้วกับการไปกินของที่งานคืนพุธ Third Eye View นะครับผมอ่าถ้าชอบจริงๆอ่ะก็คือชอบทาไก่แหละเพราะว่าเราคาดหวังไว้เยอะแต่ว่าถามว่าชอบชอบมากขนาดนั้นไหมคือมันอร่อยนะแต่ว่าผมดันไปโดนไอชิ้นที่มันแบบเป็นข้าวเหนียวไม่ไหม้อ่ะเออมันก็เลยแบบอาจจะเหนียวไปหน่อยบางทีก็แต่ส่วนใหญ่มันก็อร่อยแหละแต่เจอไอชิ้นนั้นชิ้นเดียวที่มันที่มันเหนียวเหนียวเนาะส่วนร้านต่อมาที่ไปกินก็ลูกชิ้นทอดของพี่จ๊อบนะจ๊อบมาร์ทก็ทั้งเนื้อทั้งหมูก็อร่อยดีลูกชิ้นก็อาจจะเล็กไปหน่อยกินแป๊บเดียวก็หมดเนาะแต่ถามว่าอร่อยไหมน้ำจิ้มอร่อยดีเผ็ดเผ็ดหวานหวานเนาะร้านต่อมาร้านต่อมาก็อ่าที่ไปกินก็คือไข่พี่จุ้ยเนาะ มันคือมันชื่อร้านอะไรไม่รู้แต่ว่าเรียกว่าไข่พี่จุ้ยเป็นไข่นกกระทาที่เราไปซื้อแล้วก็เราไปดูดวงมานะรสชาติก็ไข่นกกระทารสต้นหอมแล้วก็พริกไทยแบบปกติทั่วไปเนาะ เออแต่ว่ามันเยิ้มๆหน่อยส่วนร้านต่อไปที่กินก็คือร้าน ร้านเกี๊ยวแล้วกันร้านเกี๊ยวของพี่เจงนะเป็นเกี๊ยว กุ้งบวกหมูผสมหมูเนาะเด้งๆอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่ากินกับน้ำจิ้มที่แบบดูเหมือนเป็นซีฟู้ดที่มันเผ็ดนะแต่ว่ามันไม่เผ็ดเลยเว้ยเออเป็นซีฟู้ดที่ไม่เผ็ดกินกับเกี๊ยวก็เอออันนี้ว้าวดีเหมือนกันอีกร้านนึงอีกร้านนึงที่กินก็คือ เป็นอ่ากะเพราร้านกะเพราของพี่หลุยเนาะกะเพราเสือดำเสือพ่นไฟอะไรสักอย่างจำชื่อร้านไม่ได้ ก็เป็นกะเพราไก่เนาะร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่า ถ้าคนที่กินเผ็ดได้อะว้าวเลยเพราะว่าใส่ทั้งแบบพริกไทยพริกไทยอ่อนใส่ทั้งใบมะกรูดผัดเครื่องแบบถึงเครื่องเข้มข้นมากส่วนคนที่ไม่กินเผ็ดเนี่ยถ้าโดนเข้าไปก็น่าจะช็อกอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังมีพวกอ่าไก่กระเทียมหมูกระเทียมอะไรของเขาอะเออก็ไปกินกันได้ ซึ่งลงไปแล้วก็ไปกินไม่ทันอยู่ดีแต่มันอาจจะมีร้านอะก็ ไปดูกันได้เนาะไงก็ถ้าใครชอบก็ จบแค่นี้แล้วกัน <laughs> จบแค่นี้แล้วกันครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์กันมาได้ว่าเฮ้ยใครที่ไปกินทากายากิใครที่ไปกินของในงาน พวกอ่าเกี๊ยวพี่เจงกินลูกชิ้นพี่จ๊อบหรือว่าไข่พี่จุ้ยหรือกะเพราพี่หลุยเนี่ยใครลองไปกินมาก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับผมแล้วก็เหมือนเดิมฮะอยากให้ผมทำอะไรกินอะไรหรือทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้งั้นก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ